โด โด
นับวันเขาจะเหมือนคนขึ้นไปทุกทีแล้ว เด็กพวกนี้
เดี๋ยวอันนี้ค่อยกินทีหลังครับ
นับมื้อ นับมื้อสิคือคนไปเบิด เด็กน้อยพวกนี้ นับมื้อสิเฮ็ดคือคนเกินไปแล้ว ถ่าก่อน ถ่าก่อนลูก ถ่าก่อนเด้อ นับมื้อสิเฮ็ดคือคนค่ะ ดูสีหน้าน้องก่อน เถียงกิน เฮ้ย จะตีนะ เดี๋ยวตี ไม่ยอมเลยนะ ไม่ยอมเลย นับมื้อ นับมื้อสิคือคนเกินไปแล้วได้พวกเจ้า โพดโพ ขอมือก่อน เดี๋ยว ขอมือก่อนได้ไหม มาขอมือก่อนลูก โอ้โห เห็นบ่ เห็นบ่คะ ขอมือก่อนลูก ขอมือก่อน ขอมือก่อน หนีก่อน อยู่หั้นละ บ่นำดอกเด็กน้อยขี้ดื้อ ขอมือก่อนลูก เอ้ย น่ารัก โอเค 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 ให้กิน โอเค โอเคลูก โอเค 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 มา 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 โอเค อย่าฮ้ายหลายเด้อคำ บักหล้าคำแพง ฮ้ายหลายเด้อ น้องโดมา โอ้ กิน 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 กิน
ดีไหม
พบกับช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ให้อาหารปลาอยู่ค่ะ เรามาดู
สวัสดีครับ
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 ลุงค่ะ ลุงเดีย ปลาอะไรคะ
มีปลาทับทิม ปลาใน ปลาตะเพียน
ใช่ปลาตะเพียน
ปลาหมอ หมอเทศ หรือปลานิล
ปลาเข็ง
เนี่ยตะเพียน ตัวขาวๆ อันนี้ทับทิม ปลาในอยู่ใกล้ๆ กัน
ปลาเข็งก็มีค่ะ นี่บรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้ฝนบ่ลงเม็ดเลยค่ะ ดีอยู่ ดีอยู่เนาะ เดี๋ยวเราให้อาหารกบด้วยนะ
เด็กๆ กินหมดกันยัง ไปดูสิ
ตัวใหญ่เลยค่ะ
หาลูกกบหมด
กลับมาทางพี้ค่ะ บักน้อยๆ กินเบิดก่อนค่ะ บักน้อยๆ บักน้อยๆ กินเบิดก่อน ลูกดูข้าแต่หย่ำกบแกบกบแกบ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ที่อยู่ต่างประเทศก็มีนะคะ FC ช่องป้านางอยู่ต่างประเทศก็มี ขอบคุณหลายๆ นะคะ ก็ FC อะไรนะ มีจังหวัดอะไรบ้างนะ สระบุรี ลพบุรี ตรัง อะไร สกลนคร กำแพงเพชร ลำปางก็มีค่ะ ลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ก็มี ขอบคุณมากๆ นะคะ FC อุบลราชธานี แจ้งเข้ามาว่าอยู่ไสแหน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้กำลังใจป้านางนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม เข้ามาเบิ่งช่องป้านาง ช่องทีมหลังบ้าน ช่องน้อยๆ นี่ค่ะ เปิดมา 4-5 เดือนนี่ค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ จากสุรินทร์ก็มีนะคะ FC ป้านาง ขอนแก่นก็มี อุดร อุตรดิตถ์ พิจิตร พังงา มีหมดค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ FC ที่เฮ็ดงานอยู่ใกล้หรือไกล ป้านางให้กำลังใจทุกคนเด้อค่ะเด้อ เอา บักโดไป ไปเจออันกบนะคะ กระโดดโตนน้ำหนีซ้ำ ประมาณว่าขึ้นมานั่งหยังนะ ลงไป <laughs> บักโด บักโดไล่เขานะ ไล่เขาลงไปเนี่ย ต้นไม้ที่ปลูกที่ลงวันนั้นนะคะ ก็เริ่มติดแล้วค่ะ ปลูกอิหยังก็ได้จั่งซั้นค่ะ สวยงาม เฮาก็สิได้เห็นความสวยงามขึ้น แตกหน่อแตกกอออกมานะคะ เดี๋ยวก็จะสวย บรรยากาศดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้เด้อค่ะเด้อ กินน้ำกินท่า บ่มีหยังมาฝาก บ่มีหยังมาต้อน มาโลดค่ะ แค่แวะมาก็ดีใจเลยค่ะ แวะมาเล่นบ้านลูกสาวเด้อค่ะ มาจากไสก็ต้อนรับเบิด ขี่จักรยานมาก็ต้อนรับ ย่างมาก็ต้อนรับค่ะ เพราะทุกคนคือกำลังใจ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณหลายๆ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ ผักแพวค่ะ ผักแพว แล้วก็จะมา พอติดแล้วอันใบเหลืองๆ ก็สิอันนั้นนะคะ มีเยอะไหม เอา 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 ค่ะ แล้วก็ลงน้ำแข็ง ลงน้ำแข็งไว้เพื่อเอฟซีมาจั่งซี้นะคะ หรือว่าไผไปไผมาก็ได้กิน ได้กินค่ะน้ำ ไว้ต้อนรับแขกนะคะ เฮาเองก็ได้กินน้ำเย็นค่ะ บ่ต้องเปิดตู้เย็นบ่อยๆ ก็ถ้าทีมรถตู้บ่อยู่ มันจะอยู่จั่งซี้ค่ะ มันบ่ไปไสดอก เฮาย่างออกมา มันก็ย่างออกมานำล่ะ บักโด กินแล้วก็แล่นนำก้นมานะคะ มื้อวันพระใส่เบ็ดสิได้ปลาบ่ เขาใส่เบ็ดกันอยู่บ่คะ วันพระ บ่ฮู้เด้อ เดี๋ยวสิถามเขาเจ้าก่อนค่ะ เฮ้ย ไอ้โด มันย่างตำ ไปค่ะ ไปต่อ แล้วดูไอ้โดมันจ้องนะคะ ฮู้บ่มันจ้องไผ ไปดูปะ ยัง มันจ้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกเตอร์สมพงษ์ เห็นแต่หัวค่ะ แบบโดนมันจ้อง นี่แหละเป็นนาใส่เบ็ดค่ะ ข้าวตั้งท้องแล้วนะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้า อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ให้พี่น้องทุกคนได้เห็นค่ะ ดุกดิก ดุกดิก นี่ค่ะ บักหมูถึงสิ <laughs> ขนาดกินอิ่มแล้วหน้ายังเป็นจั่งซั้น <laughs> ขนาดกินอิ่มนะ หน้ายังเป็นแบบนั้นเลย เออ สุดยอด หน้าบูด กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแหน่เด้อค่ะ แล้วก็ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านค่ะ ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง อีกช่องหนึ่งนะคะ ทองพูนแบ้น้อย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง หญ้าที่รกจั่งซี้นี่ บ่แม่นอิหยังเด้ค่ะ เขาให้ปล่อยให้มันยาวแล้วเขาก็สิมาเกี่ยวไปให้งัวกันนะคะ นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ